สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Den of Thieves Pantera หรือว่าโคตรนรกบนเหนือเมฆภาคที่ 2 นั่นเองครับ จะเป็นยังไงเมื่อหัวหน้าตำรวจฝีมือโคตรจะโหด ได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายมาเป็นจอมโจรสุดอันตราย เพื่อจะไปปล้นเพชรมูลค่าพันล้าน ภายในตู้เซฟของธนาคารที่ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดในประเทศ โดยที่สุดท้ายแล้วนิกพระเอกของเราจะสามารถเอาเพชรเม็ดนี้ออกมาได้หรือไม่ รวมถึงสาเหตุที่เขาต้องเปลี่ยนตัวเองให้มาเป็นโจร มันจะคืออะไร ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่สนามบินนานาชาติของประเทศเบลเยียม ณ ตอนนี้ได้มีแอร์โฮสเตสคนหนึ่งท่าทีลับๆล่อๆเดินเข้ามาในห้อง และพอเธอมาถึงที่หมาย เธอก็ได้กางแล็ปท็อปพร้อมกับอุปกรณ์ที่พกมาด้วย รวมถึงหลังจากที่เธอได้มองผ่านกล้อง จนได้เห็นว่าเครื่องบินลำนี้มาถึงโรงจอดแล้ว หลังจากได้เห็น เธอก็ได้ติดต่อไปหาดอนนี่เพื่อให้เริ่มแผนทันที ซึ่งฝั่งดอนนี่ที่รออยู่แล้ว พวกเขาก็ได้ใช้รถตำรวจที่เตรียมไว้ในตู้คอนเทนเนอร์แกล้งปลอมตัวเป็นตำรวจขับไปที่โรงจอด ในตอนแรก พวกเขาที่สวมทั้งหน้ากากทั้งชุดเกราะแล้วก็อาวุธครบมือทำให้เหล่าบรรดาคนในโรงจอดก็คิดกันไปว่าพวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ แต่ทว่าทีมของดอนนี่กลับจู่โจมคนพวกนั้น แล้วก็ได้บุกขึ้นไปเจาะตู้เซฟบนเครื่องบินแบบรวดเร็วมากๆ ซึ่งเครื่องบินลำที่ว่ามันก็เป็นเครื่องบินขนส่งที่กำลังจะเดินทางไปยังลอนดอน และแล้วหลังจากที่สามารถเจาะตู้เซฟได้ ดอนนี่ก็ได้ชิงพัสดุที่เขาต้องการมาจากตู้เซฟ หลังจากนั้นพวกของเขาก็ได้พากันถอยกลับออกมา ด้วยการขับรถตำรวจเมื่อกี้ขึ้นไปยังท้ายรถบรรทุกที่เตรียมรอเอาไว้ จนในท้ายที่สุดก็ได้หนีรอดกันมาอย่างลอยนวลราวกับว่าเมื่อกี้ยังไม่เคยเกิดการปล้นอะไรแม้แต่น้อย ถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่นิกพระเอกของเรา โดยที่นิกที่กำลังนั่งเครียดกับเรื่องส่วนตัวของเขา ระหว่างที่เขากำลังนั่งดื่ม พระเอกของเราก็ได้เหลือบไปเห็นข่าวการปล้นโรงจอดเครื่องบินที่เบลเยียม มีหนำซ้ำของที่ถูกขโมยไป มันยังเป็นเพชรเม็ดโตมูลค่าหลายล้านเหรียญมากๆ รวมถึงกลุ่มโจรที่อ้างว่าเป็นคนขโมยไป พวกนั้นก็ยังใช้ชื่อกลุ่มว่าแพนเทอร์ ซึ่งหลังจากที่นิกนั่งดูเมื่อกี้ ตัวเขาก็มั่นใจพอควรว่าคนที่อยู่เบื้องหลังต้องเป็นดอนนี่ ไอ้โจรสุดแสบที่เขาตามหาตัวมาตลอด ฝั่งดอนนี่ที่สามารถปล้นเพชรมาได้ พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงปารีสกันแล้ว เพราะว่าการปล้นครั้งต่อไปของพวกเขา ก็คงจะหนีไม่พ้นธนาคารที่แน่นหนาและก็ปลอดภัยที่สุดของปารีส ซึ่งหลังจากที่ดอนนี่เขาเดินทางมาถึง มันก็ได้มีกลุ่มคน 3 คนมารอรับเขาถึงสนามบิน และพอขึ้นรถหนึ่งในนั้นที่มีชื่อว่าสลาโก หมอนี่ก็ได้ยื่นปืนให้กับดอนนี่พร้อมกับประวัติของคนที่เขาต้องปลอมตัว โดยที่ดอนนี่ก็ต้องปลอมตัวเป็นพ่อค้าเพชรที่มีชื่อว่าช้างชัก รวมถึงในบ่ายวันนี้เองโจวาน่าก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะพาดอนนี่ไปเจอกับคนที่จะมาซื้อเพชรแม่นั่นนะเป็นผู้ซื้อที่ถูกกำหนดตัวมาแล้ว ยังไงดอนนี่ก็เตรียมตัวให้ดีแล้วกัน หลังจากนั้นตัวหนังก็ตัดสลับกลับมาที่นิกพระเอกของเรา โดยที่นิกเขาก็ได้กลับมาหาฮอลลี่แฟนสาวของคนที่เป็นหัวหน้าการปล้นในภาคที่แล้ว ด้วยความที่ทั้งสองคนก็เคยมี something กันมาก่อนทำให้นิกที่ต้องการรู้ว่าดอนนี่กับเรย์จะเอาเงินจากภาคที่แล้วไปใช้ที่ไหน เขาก็เลยมาถามเรื่องนี้กับฮอลลี่ทว่าฮอลลี่เธอก็มีข้อแม้กับนิก โดยบอกว่าถ้าเกิดยึดเงินมาได้ เธอจะขอส่วนแบ่งจากเงินนั้น 7 ล้าน ถ้าเกิดไม่ให้ เธอก็จะปล่อยคลิปที่พวกเรามีอะไรกัน รับรองได้เลย มันทำให้อนาคตคุณดับได้แน่ ซึ่งจากเรื่องนี้มันก็ทำให้นิกเขาปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว สุดท้ายพอตกลงฮอลลี่เธอก็เลยยอมบอกว่าเงินทั้งหมดมันถูกเก็บเอาไว้ในธนาคารที่ปารีส พร้อมกับที่ตัวหนังก็ตัดสลับกลับมาที่ดอนนี่ โดยในตอนนี้เองโจวาน่าก็ได้พาเขามาเจอกับชวา เศรษฐีนีที่จะมาซื้อเพชรต่อจากเขา ซึ่งทันทีที่เจอกันชวาที่พยายามจะชวนดอนนี่คุยไปเรื่อย แต่ดอนนี่ที่ไม่อยากจะเสียเวลามาก เขาก็เลยยื่นเพชรที่จะขายให้กับเธอดู หลังจากชวาได้ดูเพชรเม็ดนั้น เธอเองที่อยู่ในวงการนี้มานาน ประสบการณ์มันก็บอกกับเธอว่าเพชรเม็ดนี้มันคงมีมูลค่ามากๆ ชวาก็เลยไม่รอช้า รีบพาดอนนี่มาที่ WDC หรือว่าธนาคารที่ใช้ตรวจสอบแล้วก็ฝากเพชร โดยที่ด้านหน้าของธนาคารก็มีการ์ดคอยรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา รวมถึงข้างในก็ยังมีกล้องวงจรปิดอีกเป็นสิบตัว ดอนนี่ที่ปลอมตัวมาเป็นพ่อค้าเพชรหน้าใหม่ก็เลยถูกจับตาดูอย่างไม่ห่าง ซึ่งตัวชวาเธอก็ได้พาเขามาหาโอลิเวียผู้จัดการธนาคารเพชร WDC ซึ่งก่อนจะซื้อขายกันโอลิเวียก็ได้ตรวจสอบข้อมูลของช้างชัก ตัวตนปลอมของดอนนี่ว่ามีปัญหาอะไรไหม และก็โชคดีที่มันราบรื่นไม่ได้เกิดเรื่องอะไร รวมถึงโอลิเวียก็ยังพูดอย่างมั่นใจ ว่าต่อให้ดอนนี่จะเปิดตู้เซฟในห้องตัวเองเอาไว้ เขาก็ไม่ต้องกลัวของหายทั้งนั้น เพราะว่าตึก WDC ที่นี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นตึกที่ปลอดภัยที่สุดในปารีส หรือบางทีอาจจะปลอดภัยที่สุดในยุโรปเลยก็ได้ พอได้ฟังเรื่องนี้ ดอนนี่ก็เลยเอ่ยปากว่าเขาอยากจะขอเช่าตู้เซฟด้วยทว่าโอลิเวียกลับตอบปฏิเสธบอกว่าตู้เซฟเต็มแล้ว รวมถึงถ้าเกิดจะใช้บริการจากเขาก็ต้องเป็นลูกค้าระดับ VIP เท่านั้นทำให้ในเมื่อโอลิเวียไม่ยอม ดอนนี่ก็เลยกลับมาแจ้งข่าวเรื่องนี้ให้กับโจวาน่าได้รู้ เพราะถ้าเกิดพวกเราเช่าตู้เซฟของโอลิเวียไม่ได้ พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปขโมยเพชรของชวาในตู้เซฟของโอลิเวียได้เหมือนกัน หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่บ้านหลังหนึ่งในเขตชนบทของอิตาลี ออกโตปุสเจ้าพ่อมาเฟียรายใหญ่สุดน่าเกรงขาม เขาก็ได้รับข่าวร้ายจากมือขวา ว่าเพชรที่พวกเราเคยใช้เงินลงทุนเอาไว้ มันได้ถูกชิงไปจากสนามบินในเบลเยียม โดยไอ้พวกโจรสุดแสบที่ใช้ชื่อแก๊งว่าแพนเทอร์ทว่าแซมบ้าก็ตามสืบจนรู้มาได้ ว่าไอ้พวกนั้นมันกำลังเอาเพชรไปขายที่ปารีส ออกโตปุสก็เลยออกคำสั่งให้เขาไปเอาเพชรกลับมา ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนเขาก็ไม่สนทั้งนั้น ซึ่งเหตุผลที่ทำให้แซมบ้ารู้ว่าตอนนี้เพชรอยู่ไหน มันก็เป็นเพราะว่าเขาได้แอบซ่อนเครื่องติดตามเอาไว้ที่เพชร กว่าที่ดอนนี่เขาจะรู้ตัว มันก็เป็นจังหวะที่เขากับชวาเอาเพชรไปตรวจสอบ ในตอนที่เครื่องติดตามร่วงลงมาก็เลยเป็นจังหวะที่ไม่ดีโคตรๆพอชวารู้ว่ามีใครบางคนกำลังติดตามเพชรเม็ดนี้ มีหนำซ้ำถึงแม้เพชรมันจะดูบริสุทธิ์มากๆ ใบยืนยันอะไรสักอย่างก็ยังไม่มี ชวาที่เหมือนจะถือไพ่เหนือกว่า เธอก็เลยกดราคาไปใส่ดอนนี่อย่างไม่ยั้ง สุดท้ายดอนนี่ก็เลยต้องจำใจขายเพชรให้กับชวาไปในราคาที่มันถูกกว่าเดิม ชวาที่พอใจโคตรๆเธอก็เลยพาไปเบิกเงินสดให้กับดอนนี่ทันที และแล้วพอการซื้อขายเพชรของดอนนี่กับชวามันสำเร็จไปได้ แผนการปล้นขั้นแรกของดอนนี่มันก็ถือว่าลุล่วงไปด้วย หลังจากนั้นดอนนี่ก็เลยมาเจอสมาชิกของแพนเทอร์ที่เหลือ ซึ่งโจวานาก็ได้เล่าจุดประสงค์ของแพนเทอร์รวมถึงเรื่องต่างๆให้กับดอนนี่ฟัง โดยที่พวกเขาก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือการปล้นเซฟเก็บเพชรของ WDC ที่คาดว่าน่าจะเก็บเพชรเอาไว้มูลค่าเกือบพันล้าน รวมถึงเธอก็ยังได้จัดแจงเรื่องหน้าที่ต่างๆให้กับทุกคนในทีมด้วยทว่ายังไงซะสำหรับดอนนี่ที่มาใหม่ แล้วยังได้รับหน้าที่ให้วางแผนเรื่องการปล้นทั้งหมดอีก มันจึงไม่แปลกอะไรที่คนเก่าในแก๊งแพนเทอร์จะไม่ค่อยชอบหน้าเขา ดอนนี่ก็เลยพูดสวนว่าแกมีปัญหาอะไร ยังไงเงินลงทุนในการปล้นทั้งหมดมันก็เป็นเงินของเขา แต่ก่อนที่เรื่องราวมันจะเลยเถิดหนักไปมากกว่านี้ สลาฟโกก็เป็นคนเข้ามาห้าม ส่วนโจวาน่าก็ดึงทุกคนเข้าเรื่องแผนกันต่อ โจวาน่าได้บอกพวกเรามีเวลาลงมือถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้น อีกอย่างการสืบข้อมูลของธนาคาร WDC มันก็ยากมากๆ พวกเราก็เลยจำเป็นต้องให้ดอนนี่ที่แฝงตัวเข้าไปแล้ว เป็นคนเข้าไปตรวจสอบว่าข้างในมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากพวกเขาก็ต้องรู้ข้อมูลให้แน่ชัด ว่าข้างในมันมีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยรุ่นอะไรจำนวนเท่าไหร่ มีพนักงานรักษาความปลอดภัยกี่คน รวมถึงต้องใช้อะไรในการรบกวนอุปกรณ์พวกนั้น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเส้นทางในการหนี แล้วก็ยังมีเรื่องยานพาหนะที่ต้องใช้ด้วย ฝั่งดอนนี่ก็เลยรับปากไปว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้ทั้งหมดนั่นแหละ ซึ่งระหว่างที่ดอนนี่กับแก๊งแพนเทอร์กำลังวางแผนกันอยู่นั้น ฝั่งนิกที่ตั้งใจจะตามมาจัดการกับดอนนี่เขาก็ได้เดินทางมาถึงปารีสแถมยังได้มาหาฮิวโก้หัวหน้าหน่วยพิเศษแพนเทล่าซึ่งหน่วยของฮิวโก้ก็เหมือนจะตามสืบเรื่องของแก๊งแพนเทอร์มานานมากแล้ว แต่ที่ผ่านมาพวกเขาก็ไม่สามารถสาวถึงตัวการได้สักที เพราะทุกครั้งที่จับได้ พวกมันก็ไม่เคยซักทอดถึงตัวใหญ่สักครั้ง มีหนำซ้ำไอ้แก๊งพวกนี้ก็ยังระวังตัวและจัดการเรื่องหลักฐานได้ดีมากๆ จากแผนผัง พวกเราก็จะเห็นว่าคนในแก๊งของแพนเทอร์เนี่ยมีเยอะเต็มไปหมดฮิวโก้ก็เลยอยากรู้ว่าพระเอกของเรามาตามจับใคร ฝั่งนิกก็เลยบอกว่าเขารู้ข่าวมาหนึ่งในพวกมันมีชายผิวสีชาวบอลข่านบ้างไหมถ้ามีเขาก็ขอดูข้อมูลหน่อยแล้วกันฮิวโก้ก็เลยเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งให้กับนิกดู โดยมันก็เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากธนาคาร WDC และพอนิกได้เห็นตัวแสบอย่างไอ้เจ้าดอนนี่สิ่งที่เขาคิดเอาไว้ทั้งหมดมันก็ลงล็อกจนได้ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือพอฮิวโก้ถามว่าใช่ไหมพระเอกของเรากลับตอบว่าไม่ใช่คนที่เขากำลังตามหา หนักไปกว่านั้น ระหว่างที่ดอนนี่กำลังกินเลี้ยงกับพวกตำรวจที่คอยดูแลพื้นที่รอบๆ WDC ในตอนที่ดอนนี่กับโจวานากำลังตีซี้กับพวกตำรวจ มันก็มีจังหวะที่ดอนนี่สลับตัวกับโจวาน่าขอไปเข้าห้องน้ำจู่ๆนิกก็ดันบอกให้เขานั่งลงทำเอาดอนนี่เขาช็อกไปเลย เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่านิกตามมาเจอได้ยังไง รวมถึงในตอนที่ดอนนี่บอกว่ามาที่นี่นิกก็ไม่มีอำนาจอะไรจัดการกับเขา แต่นิกก็ได้โชว์ตาตำรวจของปารีสที่ดูเฉยเลย รวมถึงในตอนที่ดอนนี่เอาปืนขึ้นมาบนโต๊ะ เนื่องจากเขาก็ไม่รู้ว่านิกต้องการอะไรจากตัวเขาเอง ด้านนิกก็ยังโชว์โหดถีบโต๊ะไปกระแทกกับดอนนี่พร้อมกับแย่งปืนมาจากมืออย่างรวดเร็วทว่าสุดท้ายนิกก็ได้คืนปืนให้กับดอนนี่ไป พร้อมกับบอกให้ดอนนี่สบายใจว่าเขาได้ลืมเรื่องระหว่างเราในอดีตไปแล้ว ฉันน่ะเบื่อกับการเป็นผู้ล่าเต็มที นายลองมองย่านการค้าเพชรตรงนั้นดูสิ พวกเราจะเข้าไปข้างในนั้นได้ยังไงกันนะ สุดท้ายนิกก็ได้หันมาพูดกับดอนนี่ว่าเขาจะขอเอาด้วยกับแผนปล้นในรอบนี้ นั่นก็เลยยิ่งทำให้ดอนนี่งงหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก แต่ยังไงซะถ้าเกิดได้คนที่มากฝีมืออย่างนิกมาร่วมทีมด้วย โอกาสปล้นสำเร็จมันก็คงมีมากกว่าเดิม อีกอย่างพอเอาเรื่องนี้ไปบอกกับโจวาน่าแล้วก็สลาฟโก ทั้งสองคนก็ยังไม่ได้ติดปัญหาอะไร แถมสลาฟโกก็ยังบอกว่าถ้าเกิดนิกคิดตุกติกขึ้นมา เขาจะเป็นคนลงมือจัดการกับนิกด้วยตัวเขาเอง ทุกคนไม่ต้องห่วงหรอก และแล้วหลังจากที่ได้นิกมาร่วมทีมด้วยคนหนึ่ง ดอนนี่ก็ได้เดินหน้าแผนปล้นเพชรกันต่อ โดยที่เขาก็มาคุยกับชวาเรื่องขอการเช่าตู้เซฟของโอลิเวีย ฝั่งชวาเองที่ซื้อขายกับดอนนี่มาแล้ว เธอก็เลยยอมไว้ใจเช่าตู้เซฟกับดอนนี่ด้วยข้อตกลงที่จ่ายค่าเช่ากันคนละครึ่งทำให้ในที่สุดพวกของดอนนี่สามารถเข้าไปเช็คระบบรักษาความปลอดภัยของธนาคารกันได้สักทีหนึ่งแต่แล้วในตอนที่แผนการกำลังเดินหน้าไปอย่างราบรื่นฝั่งของแซมบ้าที่เดินทางมาถึงปารีสณตอนนี้เขาเองก็เริ่มได้ข่าวของดอนนี่มาแล้วบ้างเหมือนกัน ส่วนฝั่งนิกเพกของเรา ในการแนะนำสมาชิกใหม่ให้กับทุกคนได้รู้จักโจวาน่าก็เลยพานิกมาแนะนำระหว่างงานเลี้ยงที่ทุกคนกำลังสนุก แต่เนื่องจากตัวนิกก็เคยเป็นถึงตำรวจที่ตามล่าทีมปล้นมาก่อน การที่มาโก้กับคนที่เหลือในแก๊งจะไม่ไว้ใจเขา มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้วทว่าสำหรับตัวนิกเขาก็ไม่ได้สนหาสนเหวอะไร ยังไงวันนี้เขาก็ตั้งใจมาปล่อยตัวอย่างเต็มที่ นิกเขาก็เลยปล่อยจอยทั้งกินทั้งเต้นอย่างเมามัน จนกระทั่งตัวเขาเองเมาจนแทบจะจำอะไรไม่ได้ นิกก็เลยลองไปคุยหยอดโจวาน่าแบบไกลมากๆ ฝั่งมาโก้ที่เหมือนจะเคยกิ๊กกักอะไรกับเธอมาก่อน หมอนั่นก็เลยหึงเดินตรงเข้ามาเล่นงานเขาทว่านิกก็ไม่ยอมซัดใส่มันไปหลายหมัดเหมือนกัน สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยถูกการ์ดจับโยนออกมา ไม่หนำซ้ำนิกก็ยังจะถูกตำรวจจับไปด้วย แต่เนื่องจากเขาเองก็เป็นตำรวจเหมือนกัน พวกนั้นก็เลยทำอะไรไม่ได้มากทว่าเหตุการณ์มันก็ยังไม่จบ เพราะว่าก่อนที่จะได้แยกย้ายกันกลับ นิกกับดอนนี่ที่กำลังเมาก็ได้ถูกพวกของแซมบ้าจับตัวมา โดยที่ฝั่งนั้นก็ได้จับทั้งสองคนคลุมหัว พร้อมกับลากทั้งคู่ไปคุยกันกลางทะเล ซึ่งแซมบ้าก็พูดพร้อมกับชี้ไปที่ดอนนี่ว่าแกขโมยเพชรฉันไปใช่ไหม ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีอะไร แกต้องเอาเพชรกลับมาคืนฉัน ถ้าทำไม่ได้ก็เตรียมใช้เวลาที่เหลือกันในนรกได้เลย หลังจากพูดจบแซมบ้าก็จับทั้งสองคนโยนลงทะเล โดยที่ให้ดอนนี่กับนิกว่ายกลับเข้าฝั่งกันมาเอง ซึ่งก็ยังดีที่ทั้งสองคนยังสามารถรอดกลับมาถึงฝั่งกันได้ทว่าจากไอ้เรื่องเมื่อกี้นิกเขาก็เกือบจะซวยตายกับดอนนี่ไปแล้ว อีกอย่างเขาเองก็ไม่รู้มาก่อนว่าเจ้าของเพชรจะอันตรายขนาดนี้ พระเอกของเราที่อยากแก่ตายก็เลยกลับคำบอกว่าไม่เอาด้วยแล้ว และไม่ว่าดอนนี่จะพยายามขอร้องอ้อนวอนเขามากขนาดไหน ตัวนิกก็ไม่สนหันหลังเดินหนีไปเลย แต่สุดท้ายดอนนี่ที่โทรมาตื้อพระเอกของเราไม่เลิก ในที่สุดนิกก็ยอมใจอ่อนกลับไปหาทีมแพนเทอร์ แต่ทว่าในตอนที่กลับมาเจอกันรอบนี้ สมาชิกก็เหลือกันแค่ 5 คน รวมตัวเขากับดอนนี่ เนื่องจากมาโก้ที่ทะเลาะงัดหน้ากับนิกเมื่อคืนก็ได้ถอนตัวไปก่อนทว่าถึงแม้จะเหลือกัน 5 คน ดอนนี่ก็ยังมั่นใจว่าพวกเราจะสามารถทำสำเร็จกันได้ ซึ่งเรื่องแปลนของตึกเขาเองก็ไปเช็คมาแล้ว ปรากฏว่าตึก WDC มันแทบจะไม่มีช่องโหว่อะไรเลย ทางเข้าทางออกมันก็มีอยู่แค่ทางเดียว แถมรอบๆก็ยังมีการ์ดคอยเฝ้าเต็มยั้วเยี้ยไปหมด ด้านหน้าทางเข้าก็ยังมีกล้องเป็นร้อยตัว แต่ในตอนที่ภาพส่งไปแสดงผลที่จอ จอมันก็มีอยู่แค่ไม่เกิน 10 จอเท่านั้น หมายความว่าภาพจากกล้องเป็นร้อยๆ มันก็ต้องวนกันแสดงผลไปเรื่อยๆ ดอนนี่ก็เลยมีแผนจะใช้เรื่องการเวียนภาพของกล้องนี่แหละ ซึ่งก่อนที่กล้องจะวนภาพกลับมาถึงตัวแรก พวกเขาก็จะใช้แกปช่องว่างนั้น หาทางแอบลอบเข้าไปในตัวตึกของ WDC ให้ได้ทว่าปัญหาเรื่องต่อไปก็ยังมี เพราะธนาคารก็อนุญาตให้ลูกค้าเอาคนเข้าไปได้แค่ 3 คนเท่านั้น 1 ก็คือลูกค้าที่เช่าตู้เซฟ 2 คนดูแลแขกที่มาหาเอลิวิเย่และสุดท้ายรปภส่วนตัวที่ต้องมาจากคนของรัฐเท่านั้น โชคยังดีที่ฝั่งดอนนี่ได้นิกมาร่วมทีมแล้ว เรื่องรปภส่วนตัวก็เลยตัดปัญหาไปได้ และถึงแม้เอลิวิเย่จะพยายามตรวจสอบประวัติของเขาว่านิกได้เป็นตำรวจจริงๆหรือเปล่า แต่ขั้นตอนในการตรวจสอบมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร รวมถึงหลังจากที่สามารถเคลียร์กับเอลิวิเย่ไปได้ ดอนนี่ก็แนะนำนิกให้กับชวาได้รู้จัก โดยบอกว่านิกเป็นรปภส่วนตัวของเขา รวมถึงทั้งสองคนก็ยังนัดหมายเวลาที่จะเอาเพชรไปเก็บไว้ในตู้เซฟที่ปลอดภัยที่สุดของ WDC และแล้วหลังจากที่พวกแพนเทอร์รอโอกาสนี้กันมานาน ก่อนจะถึงเวลานั้นพระเอกของเราก็ต้องกลับมาเตรียมตัว โดยโจวาน่าก็ได้เอาสูทที่ติดกล้องสอดแนมมาสวมให้กับเขา ในตอนที่นิกเข้าไป คนที่เหลือจะได้มานั่งวางแผนกันเกี่ยวกับเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยของเอลิวิเยส่วนปัญหาเรื่องกล้องวงจรปิดเป็นร้อยตัว ดากันหนึ่งในสมาชิกของทีม เขาก็กำลังจัดการกับเรื่องนี้โดยการใช้แผ่นอะไรบางอย่างให้มันสะท้อนกับกล้องทำให้ภาพที่กล้องสามารถจับได้ มันก็จะเหมือนกับว่าพวกเขาน่ะล่องหนอยู่ข้างหลัง ในท้ายที่สุด พอถึงเวลาที่ดอนนี่กับชวาจะเอาเพชรไปเก็บ นิกพระเอกของเราที่เป็นตัวแทนของดอนนี่ก็เดินตามหลังชวาเข้ามา โดยที่มีเอลิวิเยผู้จัดการของ WDC มารับด้วยตัวเขาเอง ซึ่งทางฝั่งเอลิวิเยเขาก็ได้นำทางชวากับนิกเดินตรงไปยังตู้เซฟ โดยระหว่างทางที่เดินตรงเข้าไป มันก็มีทั้งประตูหลายชั้น กล้องวงจรปิดอีกเป็น10ตัว แล้วก็ยังมีเครื่องจับความร้อนอยู่ด้วย ยังไงซะ ถึงแม้ปัญหาที่พวกของนิกต้องจัดการมันจะมีเยอะมากๆ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นระหว่างที่เปิดตู้เซฟ นิกเขาก็บังเอิญได้ยินเอลิวิเยกับชวาคุยกัน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะมีนัดไปดูการแข่งฟุตบอลในคืนวันเสาร์ และช่วงเวลานั้นนั่นแหละ มันคงเป็นเวลาที่เหมาะจะลงมือที่สุดแล้ว เนื่องจากปกติเอลิวิเยก็ไม่ชอบไปไหนไกลมากนัก ขณะที่พักเขาก็ยังอยู่ชั้น 7 ตึกเดียวกับธนาคารเลย เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดยังไม่ยอมลงมือกันในคืนวันเสาร์ฝั่งดอนนี่กับนิกก็คงจะไม่เหลือโอกาสกันแล้วแหละ และเมื่อนิกเขารู้ว่าชวาเก็บเพชรเอาไว้ที่ล็อกเกอร์ไหน ตัวเขาก็เลยกลับมาบอกให้กับดอนนี่ได้รู้ แต่ทว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ตัวมาโก้กับวูฟสมาชิกในทีมแพนเทอร์2คนที่แยกตัวออกมา พวกเขาที่ไม่ชอบหน้านิกกับดอนนี่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทั้งสองคนที่รู้เรื่องแผนการปล้นของดอนนี่เป็นอย่างดี พวกเขาก็เลยหาคนพร้อมกับอาวุธครบมือมาจัดตั้งทีมคอยตลบหลังพวกของดอนนี่ เรียกได้เลยว่าต่อให้ดอนนี่จะปล้นได้สำเร็จ แต่ถ้าเกิดเขายังไม่รู้ว่ามีคนคอยตลบหลัง รับรองได้เลยว่าแย่แน่ ซึ่งทางด้านทีมแพนเทอร์พวกเขาก็กำลังยุ่งเกี่ยวกับการเตรียมการรับมือระบบรักษาความปลอดภัยของโอลิเวียโดยที่โจวาน่าเธอก็รับหน้าที่สร้างใบหน้าปลอมของโอลิเวียผ่านเครื่องยิง3มิติที่เธอกำลังใช้ ส่วนทางด้านนิกพระเอกของเรากับดากันด้านดากันก็กำลังแนะนำให้นิกให้ใช้สเปรย์ฉีดจัดการกับกล้องอินฟราเรดเพราะว่าถ้าเกิดเซ็นเซอร์มันใช้ไม่ได้ ต่อให้ใครจะแอบลอบเข้าไปกล้องก็คงจะตรวจจับไม่เจอ พอถึงเวลาลงมือตัวนิกที่ตีเนียนว่าสเปรย์นี้เป็นสเปรย์ดับกลิ่นปากทำให้ในตอนที่ไม่มีใครสนใจตัวเขา นิกก็เลยใช้สเปรย์ฉีดบังเซ็นเซอร์ของกล้องเอาไว้ และแล้วในตอนที่ถึงคืนวันเสาร์ก่อนที่โอลิเวียจะไปหาชวา โอลิเวียเขาก็ได้ไล่ปิดประตูตู้เซฟภายในธนาคารทั้งหมด รวมถึงเขาก็ยังกำชับการ์ดให้คอยตรวจสอบและก็รายงานเข้ามาตลอด และพอจัดการเรื่องทุกอย่างที่ตึก WDC เสร็จแล้ว โอลิเวียก็ได้นั่งรถไปเชียร์บอลตรงมาที่นัดกับชวาเอาไว้ โจวาน่าที่คอยเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ พอเธอเห็นเธอก็เลยวิทยุบอกให้คนที่เหลือได้รู้ อีก 4 คนที่เหลือก็เลยเตรียมตัวจากอุปกรณ์ที่พวกเขาได้เตรียมรอเอาไว้ โดยก็จะมีทั้งชุดทั้งอุปกรณ์ รวมถึงอาวุธครบมือ ซึ่งในตอนที่ดอนนี่กับคนที่เหลือขับรถมาถึง ดอนนี่ก็ได้ใช้ใบหน้าปลอมของโอลิเวียที่โจวาน่าทำมาให้ใช้สแกนที่กล้องตรงทางเข้าทำให้พวกเขาสามารถเข้ามาในตึก WDC ได้หลังจากนั้นพอเข้ามาได้แล้วพวกเขาก็ได้พากันขึ้นมาบนดาดฟ้าเนื่องจากที่ดอนนี่ไปเช็คมาก่อนหน้านี้การลงจากตึกไปจากเส้นทางข้างบนมันคงเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดซึ่งโจวาน่าที่กำลังเฝ้าดูการวนภาพของกล้องพอถึงจังหวะที่ภาพตรงกล้องของพวกดอนนี่มันจะวนเธอก็ได้บอกให้ฝั่งนั้นลงมือพวกดอนนี่กับนิกก็เลยงัดประตูดาดฟ้าลงมาจนกระทั่งพอมาเจอลิฟต์พวกเขาก็ได้งัดประตูลิฟต์แล้วก็ได้โรยตัวลงมาจากข้างบนซึ่งทั้ง4คนก็ต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดเพราะถ้าเกิดไม่ทันจนภาพของกล้องวนๆไม่เห็นพวกเขากาดเป็นโหลต้องพากันแห่มาจัดการกับพวกเขาแน่และที่สำคัญถึงแม้จะโรยตัวลงมาจากลิฟต์จนได้ลงมาถึงทางเดินที่ตรงไปยังตู้เซฟหลักได้มันก็ยังมีกล้องอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้วนภาพเหมือนกับตัวอื่นทว่าสำหรับปัญหาเรื่องนี้ดากันก็ได้เตรียมของรับมือมาแล้วและนั่นมันก็คือแผ่นโล่สะท้อนภาพฝั่งดอนนี่ก็เลยใช้ของชิ้นนี้บังภาพที่กล้องจับให้เหมือนกับว่าเขากำลังล่องหนอยู่ข้างหลังพอสามารถจัดการกับเรื่องกล้องและเคลียร์กรประตูเหล็กกับกล้องตรวจจับความร้อนได้แล้วในตอนที่ถึงหน้าประตูตู้เซฟพวกของดอนนี่ก็ได้จัดการเจาะประตูจนในที่สุดก็สามารถเปิดประตูตู้เซฟที่โอลิเวียมั่นใจนักมั่นใจหนาได้พอได้เห็นสิ่งของมีค่ามากมายตรงหน้าแต่ละคนที่ต่างตาลุกวาวก็ได้กวาดของทั้งหมดลงกระเป๋าซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่ชุลมุนมากๆขนาดที่ว่าดอนนี่กับนิกเกือบจะลืมเรื่องเพชรกันไปแล้วซ้ำร้ายโอลิเวียที่เกิดสังหรณ์ใจอะไรบางอย่างขึ้นมาเขานั้นก็ได้ขอแยกตัวมาจากชวาเพื่อกลับมาที่ธนาคารก่อนเวลาอีกทำให้ในตอนที่โอลิเวียกลับมาถึงโจวาน่าก็รีบวิทยุบอกให้ทุกคนข้างในรู้ตัวพวกของดอนนี่ที่กำลังกวาดทั้งเพชรทั้งทองอย่างตาลุกวาวพอรู้ว่าโอลิเวียกลับมาแล้วทั้ง4คนก็รีบหนีออกมาจากตึกอย่างหัวซุกหัวซุนและก็ยังดีที่ดอนนี่ยังวกกลับมาเอาเพชรเม็ดนั้นไปด้วยทว่าในตอนที่พวกเขาต้องปีนท่อหนีข้ามตึกปรากฏว่านิกที่ต้องหนีออกมาเป็นคนสุดท้ายพระเอกของเราก็ได้พลาดตกจากท่อเหล็กซึ่งก็ยังดีที่นิกเขายังคว้าขอบตึกปีนกลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมแต่ที่โชคร้ายคือเขาไม่สามารถข้ามกลับหนีไปกับเพื่อนได้แล้วทางเดียวที่ยังเหลือก็คือต้องกลับเข้าไปข้างในเพื่อหาทางออกมิหนำซ้ำเพื่อนที่หนีกันไปได้ก่อนก็ยังขับรถหนีไปโดยที่ไม่รอเขานั่นก็เลยทำให้ระหว่างที่นิกกำลังหาทางหนีตำรวจคนข้างล่างที่บังเอิญได้ยินเสียงท่อหล่นลงมาเขาเองที่รู้สึกแปลกๆก็เลยขึ้นมาตรวจสอบข้างบนทีละชั้นทว่าก่อนที่ตำรวจจะตามขึ้นมานิกก็บังเอิญมาเจอกับการ์ดคนหนึ่งของธนาคารพอมันเลือกอะไรไม่ได้พระเอกของเราก็เลยชักปืนขึ้นมาขู่หมอนั่นเอาไว้แต่ทว่าตัวการ์ดคนนั้นก็ชักปืนขึ้นมาเหมือนจะสู้นิกก็เลยต้องจำใจยิงใส่ไปก่อน2นัดซึ่งอันที่จริงเขาก็ไม่อยากทำแบบนี้เลยด้วยซ้ำและจากเสียงการยิงปืนของนิกเมื่อกี้มันก็ได้ทำให้ตำรวจพากันแห่ขึ้นมาจัดการกับเขาอีกก่อนจะหนีไปนิกเขาก็เลยมาเช็คว่าการ์ดคนนี้เป็นอะไรไหมและก็โชคดีที่หมอนี่ใส่เสื้อเกราะก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมากพอโล่งใจแล้วนิกก็เลยวิ่งหนีอย่างสุดตีนต่อจนกระทั่งในท้ายที่สุดพระเอกของเราก็สามารถหนีมาข้างนอกได้โดยในตอนที่กระโดดลงมานิกก็ได้บอกตำแหน่งของเขาให้กับดอนนี่ได้รู้ซึ่งในตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่ดอนนี่ขับผ่านมาพอดีดอนนี่เขาก็เลยแวะหิ้วเอานิกขึ้นรถหลังจากนั้นก็ได้ขับหนีพวกตำรวจแบบโคตรจะเร็วด้านตำรวจที่ไม่ได้เตรียมรถรอไว้สำหรับเหตุการณ์แบบนี้ฝั่งนั้นก็เลยไม่สามารถไล่ตามพวกของดอนนี่กับนิกมาได้ทำให้สุดท้ายทุกคนก็เลยสามารถกลับมารวมตัวกับโจวาน่าได้สำเร็จและก่อนที่จะแยกย้ายกันหนีพวกโจวาน่าก็ได้เข้ามากอดคอขอบคุณกันรวมถึงเธอก็ได้บอกกับทั้งสองคนนี้เอาไว้ว่าถ้าเกิดเรื่องปล้นในครั้งนี้มันมีปัญหา เดี๋ยวเธอจะฝากให้คนเก็บส่วนแบ่งเอาไว้ให้เอง หลังจากนั้นโจวาน่ากับดากันก็ได้แยกหนีไปก่อน ส่วนอีก 3 คนที่เหลือก็ได้ช่วยกันลอกสติ๊กเกอร์สีขาวของรถออก รวมถึงก็ยังจัดการเปลี่ยนป้ายทะเบียน เพื่อที่ว่าจากข้อมูลรถคันขาวเมื่อกี้ตำรวจจะได้ตามพวกเขาไม่เจอ และแล้วพอจัดการเสร็จทั้ง 3 คนก็ได้พากันขับรถออกมาทว่าพอพวกเขากลับมาถึงอุโมงค์ก่อนจะถึงที่หมาย จู่ๆมันก็มีรถเก๋ง2คันขับตามไล่หลังพวกเขามาติดๆดอนนี่กับนิกก็เลยรู้ตัวว่าคงถูกเล่นเขาแล้วสลาฟโก้ที่รู้ดีว่านิกข้างหน้าก็โหดมากแค่ไหน เขาก็เลยยื่นปืนไปให้นิกด้านนิกที่ได้ปืนมาเขาก็เลยสาดกระสุนไปใส่พวกข้างหลังอย่างไม่ยั้งรวมถึงเขาก็ยังบอกให้ดอนนี่หาช่องยิงให้หน่อย ดอนนี่ที่เป็นคนขับเขาก็เลยจัดให้ตามคำขอ โดยที่ดอนนี่ก็ได้หมุนหน้ารถกลับไปหาพวกมัน จนเปิดโอกาสให้นิกเขาสามารถยิงได้อย่างถนัดมือ รอบนี้นิกเขาก็เลยสามารถจัดการกับเจ้าวูฟลงไปได้ แต่เขาเองก็โชคไม่ดีถูกยิงสวนกลับมาจนบาดเจ็บเหมือนกันทว่าแล้วมันจะยังไงสำหรับนิกเขาสู้ตายยิบตาอยู่แล้ว ซึ่งพระเอกของเราก็ได้ใช้จังหวะที่มันเป็นเส้นทางเลี้ยวโค้งยิงสอยพวกของมาโก้จนตกเหวไปได้อีกคันหนึ่งแต่แล้วในตอนท้ายโดยกระสุนที่มีจำกัดบวกกับจำนวนคนที่ห่างกันลิบลับ หลังจากที่ช่วยกันหนีกันมาอย่างทุลักทุเลอย่างเต็มเกลืนรถของดอนนี่ก็ได้พลาดถูกยิงจนเสียหลักชนเข้ากับข้างทาง และพอถูกตามมาทันดอนนี่นิกสลาฟโก้ก็เลยไม่เหลือทางหนีไปไหนกันแล้ว และในตอนที่พวกเขาคิดว่าชีวิตของตัวเองจะต้องจบลงตรงนี้ จู่ๆก็ได้มีเสียงปืนหลายนัดดังขึ้นมาจากบนเขา พร้อมกับที่ร่างของพวกมาโก้ถูกกระหน่ำยิงมาอย่างไม่ยั้งซึ่งคนที่มาช่วยชีวิตพวกของดอนนี่เอาไว้ ดูเหมือนว่าคนเหล่านี้ก็จะเป็นคนของแซมบ้าที่แซมบ้าเขาได้เตรียมคนมารอจัดการกับมาโก้อยู่ก่อนแล้ว และหลังจากที่ฝั่งแซมบ้าช่วยจัดการกับพวกมาโก้พอจบเรื่องเขาก็ได้เดินมาเอาของที่ต้องการจากดอนนี่ด้านดอนนี่เองก็ได้ยื่นเพชรเม็ดนั้นให้กับแซมบ้าไป เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแซมบ้าก็ยื่นกุญแจรถคันหนึ่งมาให้เขา แล้วก็พอข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายมันสำเร็จลุล่วง ฝั่งดอนนี่กับนิกที่ได้แซมบ้าช่วยเอาไว้ พวกเขาทั้ง3คนก็ได้พากันมาหาโจวาน่ากับดากันที่ตอนนี้กำลังให้สโลมาดานช่วยจัดการเรื่องทรัพย์สินให้ ซึ่งในตอนที่ทุกคนได้เห็นข้าวของบนโต๊ะอย่างละลานตา แต่ละคนก็อดดีใจกันไม่ได้ เพราะก็ไม่รู้เลยว่าจะเอาเงินทั้งหมดนี้ไปใช้ยังไง รวมถึงดอนนี่ก็ยังมีท่าทีสะใจมากๆ เพราะว่าแผนที่เขาคิดมันก็สามารถปล้นธนาคารที่ปลอดภัยที่สุดในปารีสได้ แต่ทว่าสำหรับนิกพระเอกของเรา แทนที่เขาจะดีใจเขากลับมีใบหน้าที่เคร่งเครียดมากๆซ้ำร้ายไม่นานหลังจากนั้น มันก็ได้มีหน่วยพิเศษติดอาวุธหลายสิบคนบุกเข้ามาจับตัวพวกเขา ชนิดที่ว่าแต่ละคนก็ไม่ทันตั้งตัวกันแม้แต่น้อย ซึ่งหน่วยพิเศษที่ว่าก็เป็นหน่วยเพนเทราของฮิวโก้นี่เอง และที่สำคัญเหตุผลที่ฮิวโก้รู้ว่าพวกเขามากบดานกันอยู่ตรงนี้ มันก็คงจะหนีไม่พ้นตัวนิกที่เขาคงเป็นสายให้กับฮิวโก้มาตลอด ก่อนจะถูกพาตัวไปดำเนินคดี แต่ละคนที่ได้เห็นฮิวโก้ไม่ทำอะไรตัวนิกทั้ง 3 คนที่เหลือก็เลยเข้าใจจนได้ พวกเขาได้ถูกนิกหลอกมาตลอดตั้งแต่แรก ซึ่งความจริงนิกคงไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนตัวเองเป็นโจรอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากที่พวกของดอนนี่ถูกจับตัวไป พอแซมบ้าเขารู้ข่าวเรื่องนี้จากหนังสือพิมพ์ มันก็ได้มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหาเขา และก็ดูเหมือนว่าปลายสายจะบอกให้แซมบ้าไปทำอะไรบางอย่างด้วย ทางด้านนิกพระเอกของเราก็ได้เข้ามาเยี่ยมดอนนี่ ซึ่งก็เป็นธรรมดาที่ดอนนี่ที่ถูกหักหลังจะไม่ชอบหน้าเขา ฝั่งนิกได้บอกว่ามันก็สนุกดีนะ แต่ดอนนี่ก็พูดสวนว่ามันอาจจะสนุกกว่านี้ถ้านายไม่คิดหักหลัง นิกก็เลยบอกไปว่าเขาคงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก แต่ยังไงก่อนที่นิกจะจากไป พระเอกของเราก็ได้พูดทิ้งท้าย บอกให้ดอนนี่เขานั่งฝั่งซ้ายเอาไว้นะ ตัวดอนนี่เขาก็งงไม่เข้าใจว่านิกมันพูดอะไรวะ และพอนิกเขาจากไป ดอนนี่ก็จะถูกขนส่งตัวไปที่อื่น แต่ปรากฏว่าระหว่างทาง มันก็ได้มีฮอถึง2ลำบินลงมาปิดทั้งหน้าทั้งหลังขบวนรถเอาไว้ มีหนำซ้ำบนฮอก็ยังมีพลปืนกลหนักที่พร้อมจะสาดกระสุนนับร้อยมาใส่พวกตำรวจถ้าเกิดคิดขัดขืนทำให้ในเมื่อตำรวจก็ไม่สามารถขัดขืนได้แม้แต่น้อย กลุ่มคนติดอาวุธที่ลงมาจากฮอก็เลยใช้เวลาแค่ไม่นาน พวกเขาก็สามารถชิงตัวดอนนี่กลับขึ้นฮอไปได้สำเร็จ และแล้วหลังจากที่คนพวกนี้พาดอนนี่บินมาถึงซาร์ดิเนีย ดอนนี่ก็ได้ถูกพาตัวลงมาหาออกโตปุสเจ้าพ่อมาเฟียที่เป็นเจ้านายแซมบ้าอีกทีหนึ่งฝั่งดอนนี่ที่คิดว่าตัวเองถูกเอามาเก็บ เขาก็เลยบอกให้ออกโตปุสรีบทำให้มันจบๆไปซะ แต่ก็ผิดคาดเจ้าพ่อมาเฟียคนนี้กลับเอาเครื่องดื่มมาต้อนรับเขา แถมออกโตปุสก็ยังพูดชวนให้ดอนนี่มาทำงานกับเขา ซึ่งถึงแม้ดอนนี่จะเป็นคนที่มาขโมยเพชรตั้งแต่แรกทว่าออกโตปุสก็เหมือนจะไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นเลย ขนาดที่ว่าทำเอาดอนนี่เขาสงสัยมากๆว่างานที่ว่ามันคืออะไร ส่วนทางด้านนิกพระเอกของเรา ระหว่างที่นิกกำลังขับรถไปยังที่ไหนสักที่หนึ่ง มันก็ได้มีข้อความส่งมาหานิก ซึ่งหลังจากที่นิกเขาได้อ่านข้อความนี้ พระเอกของเราก็ได้ครุ่นคิดอะไรบางอย่าง และสุดท้ายเขาก็ได้หลุดยิ้มออกมา ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ทั้งหมด มันคงเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ตั้งแต่แรก แต่ยังไงซะ มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆไหม พวกเราก็คงต้องรอตามกันต่อไปในภาคหน้ากันแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Den of Thieves Pantera โคตรนรกปล้นเหนือเมฆภาคที่ 2 โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.3 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 79%เลยนะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof แล้วกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ